วันนี้เรามาอยู่ที่ Home of the Hawk นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ มาให้เล่นนะครับ เป็นหน้ากากของ VO2 Master นะครับ บางคนไม่กล้าเจาะเลือด บางคนกลัวเข็มครับ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มทางเลือกให้กับนักกีฬาสำหรับคนที่อาจจะต้องการรู้ในเรื่องของค่า VO2 Max จากการแลกเปลี่ยนของอากาศของเรานะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์สำคัญฟีเจอร์หนึ่งของทาง VO2 Master นะครับ นี่ฮะค่าตอนนี้ที่เรากำลังวัดอยู่นะครับ ค่านี้เนี่ยวัดเพื่อหา resting metabolic คือ rate ของการเผาผลาญของบุคคลขณะพักอยู่นะฮะ จะสำคัญมากเลยสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าการเผาผลาญของเราต่อวันเนี่ยเผากี่แคลอรี่นะครับ ดังนั้นพอเรารู้ค่าตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเอาค่านี้ไปบริหารจัดการในเรื่องของ nutrition สมมติคุณอยากจะลดน้ำหนัก คุณอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อ กิจกรรมวันหนึ่งคุณทำบ่อยแค่ไหน คุณมีชีวิตที่ active แค่ไหนคุณใส่เข้าไป โปรแกรมตัวนี้จะมีคำแนะนำบอกเราไปเลยครับว่า calorie intake ควรอยู่ที่เท่าไหร่ Tomahawk Plus เนี่ยก็จะครอบคลุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการ test บนเลือด หรือการ test จากค่าอากาศ จะเป็นใน lab test หรือ field test นะครับ เพราะว่าบางช่วงของสภาพอากาศเมืองไทยมันก็ไม่ได้เหมาะที่จะออกไปทำ field test เจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ย test ที่นี่สบายใจแน่นอนครับ
Tollmahawk Plus.